แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิสิบศพอีกแล้วนะครับ EP นี้นะครับ เราจะ ทำการ ปั้น อุตส่าห์เตรียมสคริปต์มานะครับลืมอีกแล้ว
ようやく僕も世の春を享受できそう。
ผมจะทำการปั้นนายพลปีศาจนะครับ ให้เป็น 11 ดาวนะคุณผู้ชม อันนี้คือ 10 ดาวถูกไหม อันนี้คือ 11 ดาวใช่ไหม เราไม่ได้ผิดใช่ไหม โอเค โอเค ใช่ครับ โทโมเอะของเรานะครับ จะเป็น 11 ดาวนะครับ ตอนนี้ ซึ่ง คุณโทโมเอะของเราเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ครับ คุณนายพลปีศาจโลน่าของเราเนี่ย
ようやく僕も世の春を享受できそう。
เขาจะกลายเป็นหญิงแกร่งคนที่1 2 3 4 คนที่ 4 ของเรานะครับ <laughs> เราก็จะต้องใช้ตัวมืด ตัวมืดเหรอ ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เราจะใช้ตัวมืด 1 ตัวนะครับ ซึ่งที่เรามีอยู่เนี่ยก็มีอิงกฤษกับ ผีกองกอยนะครับ ผีกองกอยเนี่ยมันเก่งตรงไหนวะ มันไม่เก่งหรอกใช่ปะ อัพดาวแม่งไปเลยดีกว่ามั้ง อัพไปเลยครับ ไอ้กองกอยมันไม่เก่งหรอก จริง สักพักแม่งเป็นตัว meta เหี้ยตัวตึงโคตรอันตรายทีเรียบร้อยเลยครับ มาทีนี้เราจะทำการ
ようやく僕も世の春を享受できそう。
สารแดก ตัวที่มีอยู่นะครับ ไปให้หมดนะครับ แล้วก็นี่นะครับ น้องกองกอยผู้จงพงจันทาอะไรไม่รู้ครับ แดกแม่งไปเลยครับ มาเป็นอาหารให้กับนายพลปีศาจนะครับ เพราะว่าผีเนี่ยมันต้องกินผีใช่ไหมคุณผู้ชม ผีมันต้องกินผีนะครับ แดกมันแล้วก็ให้นายพลของเราขึ้นมาเป็น 11 ดาวอย่างเป็นทางการครับ นี่ โอ้โห สุดโหด สุดอันตราย นะครับ ก็ การจะอัพเป็น 12 ดาวเนี่ย ต้องใช้อีก 2 ตัว ซึ่งฝันไปเถอะว่ากูจะทำ โอเค แล้วเราก็จะมาใส่รูนกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใส่รูน ศักดิ์สิทธิ์ไปใช่ไหม มันมีโอกาส 20% จะทำการลบ debuff แบบสุ่มนะ ผมก็จะลองใส่ รูนฟื้นคืนชีพไหม หรือจะเป็น HP หรือจะเป็นฟื้นพลังดีคุณผู้ชม ผมว่าเอาเป็นอมตะดีกว่านะ ได้ลุ้นแบบโลน่าเราตายเกิดตายเกิดอ่ะ อัพดาวก็อีกแค่2ลูกนะ แค่2ลูกนะ ลูกกระโปเดนะครับ กับอันนี้เราไม่มีว่ะ artifact เนี่ยเรามีให้เขาไม่ได้นะ และที่สำคัญก็คือการปลุกพลังครับ ผมจะใช้เงินอีกแค่ 3 ล้านหรือเปล่า อ่ะ เราเสกเงินมาเลยครับ เนื่องจากเราเติมไปเยอะนะ นี่นะครับ เราไม่ได้มาเพื่ออัพดาว โลน่าอย่างเดียวนะ เรายังสามารถปลุกพลังเขาได้อีก1ขั้นนะครับ ลดเกรดศัตรูแบบสุ่ม6ตัว ซึ่ง มันไม่ต้องสุ่มครับ มันโดนทุกตัวนะคุณผู้ชม เพราะว่าในทีมเนี่ยมันมีแค่6นะครับ แล้วมันฟื้นฟูพันธมิตรเนี่ยด้วยละ50 damage นะครับ บอกเลยว่าโลน่าผมเนี่ยมาเพื่อฮิวโดยเฉพาะ อ่ะ แล้วเขาก็ให้เรา ปลุกพลัง ก็กดไปเลยครับ โอเค ก็โลน่าเราก็ได้มาแค่นี้แหละครับสุดแล้ว นี่โลน่าผมนะ เลเวล255นะครับคุณผู้ชม ก็ เงินหมดแล้วว่ะ ต่อไปก็จะเป็นคิวของน้องชิมินะแต่ชิมิยังขาดอีกหนึ่งตัวนะครับรอผมได้ตัวก่อนละกันนะ โอ้โหโลน่าของเรา นี่นะครับพลัง 1,800,000 นะคุณผู้ชม บอกเลยว่าตอนนี้เราตึงมากๆนะครับแบบโลน่า buff ทีนี่คือแบบ เดี๋ยวเราไปลองให้โลน่ามันตี ตอนนี้นะครับผมสร้าง damage ได้82ใช่ไหมดูแค่เลขหน้าก็พอนะเดี๋ยวเราสู้ทิ้งไว้แล้วกันนะ แล้วก็ไปสู้อันนี้ด้วย อันนี้เราสูงสุด105ใช่ไหมคุณผู้ชมก็จำกันเอาเองแล้วกันนะครับแล้วก็กอไปดูนะว่ามันได้เท่าไหร่นะ ผมก็ไม่รู้หรอกแล้วก็นี่นะครับกิจใหม่ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมเล่นไปแล้วนะจาก EP ที่แล้วมั้ง ก็มีแพ็คมาขายอ่ะประมาณนี้เลยนะ ก็ของดีทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็อยากได้นะจริงๆแล้วแต่ว่าไม่มีตังค์แล้วจบ แพ็คพิเศษแพ็คอะไรพวกนี้ก็ อันนี้ผมเล่นไปแล้วระยะทางไปได้ 5,800 นะผมก็ตึงๆอยู่อะถึงจะได้เป็นที่อันดับโอ้โห 2,000 นี่แค่อย่าไปบอกว่าตึงเลยครับโคตรกากเลยดีกว่า มาไปสู้กับกิลดูหน่อยละกันครับ เดี๋ยวเราไปทัวร์นาเมนต์กันท้ายคลิปนะ ว่ามันโหดขึ้นแค่ไหน อันนี้76ล้านใช่ไหมผมจะลองสู้อีกรอบนึงเพราะบางที damage มันมาไม่เท่ากันนะอาจจะได้เยอะกว่าเดิมนะครับ นี่แม้83ล้านแล้วก็จู่โจมไปเลย ปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเคตายพอดีครับ1ตัวแล้วก็รวมพลในทีมด้วยครับใน เราหมดสิทธิ์แล้วคุณผู้ชม หลังจากนั้นพอเราฆ่าบอสเนี่ยเราจะได้นี้มานะครับ เราก็จะทำการไป up skill ตรงนี้นะซึ่งผมบอกเลยว่าผม up มาจนจะตันแล้วนี่ไง พอกดอีกทีนึงคุณผู้ชมรอดูพลังที่มันจะขึ้นมานะครับปึ๊บ200 200ไม่น่าใช่นะ200เองเหรอเฮีย อุ้ย มาก็จริงๆมันเพิ่มมาอีก 5% เลยนะ อะไรวะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป buff ให้กับโลน่าเราหน่อยแล้วกันนะ ผมขอเพิ่มเป็น speed แล้วกันเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ speed แล้ว damage ดีกว่านะ เพิ่มเป็น damage ให้กับโลน่ามันจะได้ heal แรงๆนะครับ โอเคก็ได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็เหมือนจะมีศึกท้องฟ้ามาวันพุธหรือเปล่าผมไม่เคยตื่นมาทันเลยเพราะว่ามัน อีเวนต์มันเริ่มตอนเที่ยงอ่ะแล้วแบบอะไรวะ อันดับเราแม่งที่39ด้วย โคตรกากเลยนะ คืออีเวนต์มันเริ่มตอนเที่ยงอ่ะผมไม่ได้ตื่นมาเล่นอ่ะ มันจำเป็นต้องตื่นมาเล่นไหมอ่ะใครรู้บอกทีดิ ผมก็ไม่รู้อ่ะ แก่นดวงดาวนะครับก็โอ้โหมีประวานให้อัพอีกนิดนึงนะครับเพิ่มพลังเข้าไปครับเพิ่มไปอีก แล้วก็ต้นไม้นะครับก็มีให้อัปเกรดแล้วนะครับเดี๋ยวอัปเกรดให้ดูกันหน่อยละกันเพราะว่ามันใช้พลังต้องเป็นล้านนะ โหแต่ว่าขนาดคนยังชนะแล้วบอทมันจะไปสู้เราได้ไงครับใช่ไหมคุณผู้ชม อันนี้โอ้โหเชี่ยโทโมเอะป่าเดียวตายห่าหมดเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับประลองเลย สภาพ พลังมันต่ำกว่าไอ้ตาเมื่อกี้เดี๋ยวเจอโทโมเอะผมปาดแค่นั้นแหละ โอ้แค่สัตว์เทพผมตีแม่งก็ตายห่าแล้ว โอเคครับเก็บเกี่ยวได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้แล้วนะครับก็ของวันนี้เล่นไปหมดแล้ว ลูกเต๋าอะลูกเต๋าเล่นยังลูกเต๋าก็เล่นไปแล้วอะ มีให้รับอะไรปะ ไม่มีแล้วอะคุณผู้ชมเอ้ยเราเล่นด่านนี้ได้นะครับเราไต่ด่านให้ดูดีกว่านะ อันนี้แล้วกันนะโทเมะไปอยู่กลาง นี้ดีกว่า โอเคมันเป็น 1-1 อ่ะคุณผู้ชม จาก damage ที่สร้างเราตอนแรกเท่าไหร่นะคุณผู้ชมจำได้ไหม82ป่ะ เพิ่มมา9ป่ะ9ล้านเลยป่ะ น่าจะใช่นะครับก็โหดขึ้นเยอะอะ แล้วก็อันนี้มีให้แลก แพ็คพิเศษอะไรก็ไม่รู้นะพวกนี้ผมไม่แลกหรอกมันเปลืองนะครับ มันไม่คุ้มเท่ากับไอ้แพ็คแลกเพชรเมื่อกี้นะ อันเมื่อกี้คือโหดจริงนะคุณผู้ชมแบบ มันสมควรที่จะได้รับอ่ะอันนี้ผมต้องเอา บอกเลยว่าหลังๆได้ใช้บ่อยมากนะครับ แล้วก็อันนี้มี1อันก็แลกๆไปเลยครับเพราะว่าต้องการสะสมอยู่แล้วนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปลองสุ่มอันนี้ดูดีกว่านะครับ คือเมื่อกี้ผมส่งไป50กว่าโลก่อนนั้นเอ้าได้อะไรมาวะเนี่ยเวทลีนะครับแม่งตัวกระโปงหมานะครับช่างมันครับเอาไว้เป็นอาหาร คุณผู้ชม มาสุ่มอีกสัก2ทีนะครับเผื่อได้ตัว ปึ๊บเรียบร้อยครับกระโปงหมาทั้งทีมครับ โอเค อันนี้อะไรวะอันนี้ artifact นะครับผมขาดอีกแค่30อันเท่านั้นนะเราจะได้ artifact สีแดงมาใช้อันหนึ่งนะก็เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าอันไหนมันดีนะครับค่อยว่ากัน เฮ้ยอันนี้เราอัพสัตว์เทพได้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวอัปเกรดหน่อยละกันนะ อันนี้มัน2ดาวอยู่ใช่ไหมเรา2ดาวตัวนี้แล้วกันนะอันนี้ก็16ปั๊บ แล้วก็ อันนี้54 ปั๊บโอเค ได้อีก100หรออีก100เราสามารถปั้นตัวอะไรได้มั่งวะ อันนี้มันใช้อีก130นะแต่เรามีแค่108โอเคงั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ มา เดี๋ยวเราไปอัปเกรดที่วิหารอมตะ อัพเลยครับปึ๊บ อัพดาวขึ้นมาก็พลังบวกประมาณ 30,000 นะครับ อันนี้ก็แพ้เหมือนเดิม อาจจะต้องไปไต่หอนะคุณผู้ชม พลังเราก็จะบวกขึ้นมาอีก 33,000 เช่นกันแล้วก็ปลดล็อกแคตตาล็อกนะครับ อัปเกรดเข้าไปเลยครับอีก 37,000 แล้วก็อีก1ครับอีก 44,000 จัดไปโอ้โหตรงนี้เพิ่มไปอีก 200,000 โอ้โหพลังเราอย่างสวยเลยครับ11111นะครับคุณผู้ชม หาพลังอีกสักประมาณ9พลังเราจะเป็น11111 1หมดเลยนะแม่งเท่เลยนะครับ อะไรบวกอีก9พลังไหมมีไหมไม่มีนะครับยากนะ แต่ถ้ามันพอดีขนาดนั้นได้มันก็ต้องแฮกแล้วแหละ เกาะดวงดาวแล้วเราจะไปที่ เขาวงกตนะครับ ผมจะต่อสู้ทิ้งไว้นะแล้วเราจะไปเล่นนี่กันนะครับ ไปเล่น เล่นแรงคุณผู้ชมหมดแรงโอเค มา อีกสัก เลื่อนระดับอีกสักแรงหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ที่1อ่ะใครก็ได้ครับตอนนี้ โอเค ได้เจอคนที่สูสีนิดนึงนะครับมาดูกันนะว่ารอบนี้เราจะสามารถปาดเขาทิ้งได้ไหมนะคุณผู้ชม มา โป้งเขาให้ครับ โทเมะปาดเข้าไปตัดเลือดนิดนึงครับ นายพลปีศาจเขาไม่ได้ดาวเยอะเท่าผมนะ ปึ๊บ ฮิวเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาอีกลบล้าง buff ลบล้าง debuff ออกด้วยนะครับ แม็กกี้ฉีดยาให้ครับแล้วก็ ลูกบอลปีศาจปุ่ม passive ไม่ติดนะคุณผู้ชม โอเค โทเมะเฉือนไปครับลดโทสะ อ้าวไอชิมิผมแตกใช่ไหม เฮ้ยแต่รอบนี้โทเมะทำไมไม่เห็นไอ้นี่เลยวะ ไฮด้าผมทำงานครับไฮด้าทำงานหน่อยปึ๊บ ปาดคมๆอีกแล้วโทเมะเรา มาเหลือแค่แม็กกี้กับไอตัวนี้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมาใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮียแพ้ โอ้โหโดนแม็กกี้สวนตายแน่ เอ้า โอเคครับโทโมเอะแบกสัตว์เลยนะครับคุณผู้ชม ใช่ไหม เราดูสรุปผลเลยได้ไหม จะดูหน้าสถิติมันดูได้ปะ ไม่ได้ว่ะ โหแต่โทโมเอะเรา หวดทีเดียวกระจุยกระจายนะครับขี้แตกเหมือนเดิม ก็ยังสามารถชนะเขาได้อย่าง เฉียดฉิวแล้วกันนะไม่ถือว่าชิวนะเมื่อกี้ มาเดี๋ยวเราอัปเกรดผสานรอยดาวหน่อยแล้วกันนะครับมารอบนี้ผมไม่เน้นดวงแล้วผมเน้นแม่งสมบูรณ์อะ เอา5เม็ดนะครับคุณผู้ชม เราจะประสานพายุสีแดงนะครับรอบนี้เราจะได้อีกชิ้นหนึ่งนะ แน่นอนนะครับว่าเราต้องใส่ให้น้องโทโมเอะ สุดสวยของเรานะครับ จะได้รูนอะไรเอ่ย คลิกเลยครับ รูนแดงนะครับชิ้นแรกของเรานะคุณผู้ชม ผมขอไปดูก่อนละกันนะ ใช่ไหมมันคือชิ้นแรกของเราใช่ไหม โอเคใช่จริงครับมันคือชิ้นแรกของเรานะครับคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้เสริม โบนัส damage 32% มันก็แรงอยู่แล้วนะ แต่อันนี้ก็โหดว่ะ อันนี้มันหลังสังหารเราถอดแล้วกันนะเราใส่นี้ดีกว่า นี่ คือมันดีกว่าเดิมไงวะมันดีกว่าเดิมตรงนี้นะครับเพิ่มมาจาก 5% เป็น 2% นะแล้วก็ perk เนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะครับ ปรับแต่งมันต้องใช้อะไรวะ เฮ้ย อันนี้มันมีขายนี่ใช่ไหม เฮียแล้วผมไม่ได้ซื้อไว้เลยครับคุณผู้ชมสัปดาห์ละ5อันโอ้โหเราไม่รู้ ซื้อเลยอย่างงี้ซื้อกูซื้อเลยกูซื้อรอเลยอย่างงี้ ใช้อีก15นะครับ ดินแดนแห่งฝันมีด้วยเหรอ โอ้โหแล้วเราซื้อไปแล้วคุณผู้ชม ไปสู้ไม้น้อง มันสามารถอัปเกรดได้นะครับเราไม่ได้เก็บไว้นะแพ็ครายสัปดาห์ก็ซื้อได้นะ แพ็ครายสัปดาห์นี้หรอ นี่ 2,900 เลยอะ แพงอยู่นะ ซึ่งเราจะสามารถเลือกอันนี้ได้30 อันเลยนะ ไม่เอาดีกว่าเราเก็บหอมรอมริบดีกว่านะคุณผู้ชม จริงแม่งก็น่ากดนะ ถ้าเรากดไปเราจะเหลือแค่ 7,000 นะครับ ซึ่ง อันนี้มันราคา 800 เลยนะเว้ย เหี้ยไม่คุ้มหรอก ไม่เอาดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่านะไอ้อันเนี้ย อ่ะ ก็เราปลุกพลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เกิดรับอีกนิดอีกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมกดเล่นต่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะห้ามใจไม่ไหวนะครับ เราต้องรีบปิดเกมทิ้งนะครับ คุณผู้ชม แล้วค่อยมาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะ <laughs> เดี๋ยวห้ามใจไม่ไหวนะ ไอ้เหี้ยเราเป็นยิ่งคนใจร้อนอยู่ด้วยนะครับ เราจะไม่เข้าไปที่หน้านั้นเด็ดขาดนะคุณผู้ชม ห้ามใจตัวเองไว้ ห้ามใจตัวเองไว้นะครับ โอเค อันดับหนึ่งและ อันดับหนึ่งสักแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวเขาตื่นก็มาตบกูอยู่ดี โอเค ไป เราก็เดินทางอันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้ว วันนี้ผมเคลียร์ไปเยอะมากนะ เคลียร์แบบทุกกิจกรรมเลยนะ สำหรับวันนี้วันที่ 13 มกรานะครับ ก็อัดไปประมาณ 2-3 คลิปเนาะสำหรับวันเดียว เพราะว่าเรามีอะไรให้ทำเยอะนะครับ เพราะว่าของยังไม่ได้ใช้เลยนะ นี่ อันนี้ก็มีให้เลือกแม็กกี้นะ แต่ว่าเนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน รอมันเอาเพชรกลับมาขายใหม่ก่อนนะ เสียดายที่เราไม่ได้ซื้อนี้ไว้นะครับ ผมพลาดแล้วซื้อได้แค่สัปดาห์ละครั้ง ครั้งละ5 โอ้พระเจ้า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ได้อีก5ใช่ไหม โหย ไม่มีใครบอกเราเลยอ่ะในคลิปอ่ะ เสียใจนะ เราไม่ได้ตุนของไว้เลยอะครับ มีใน flash sale ไหมวะ ร้านอันดามันมีขายไหมเอ่ย นี่ไงคุณผู้ชม กูได้แล้ว กูจะทำให้คุณผู้ชมดูนะบัดนี้นะบัดนาวเลยนะครับ นี่แหละที่ผมต้องการ <laughs> อันนี้มัน 4,800 เดี๋ยว มันต้องมีถูกกว่านี้ เท่ากันว่ะ อ่ะ ซื้อไปเลย มา แล้วเราจะไปลองอัปเกรดให้กับน้องโทโมเอะของเรา ปรับแต่งนะครับ เพิ่ม1เลเวล status คงที่บวก100หรอ แต่งเวลาจะลด skill หลอนที่ยังไม่ได้บันทึก คุณต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ อะไรวะภาษาลอยดาว skill หล่อหมอเดี๋ยวก่อนนะ อ้าวกูก็ไม่ได้หลอมนี่ ปรับแต่งเลย วิ บวกขึ้นมา 14% อ่ะคุณผู้ชม เชี่ยมันโหดมากอ่ะ เชี่ยรูนี้มันโหดจังวะ เราลองหลอมเล่นๆดูไหม ปั๊บ โอ้โหเฮียกากว่ะ ถ้าเราเลือกอะไรได้บ้างเนี่ย มันก็มีแค่นี้แหละ3มันก็คมมันคมสุดแล้วจริง ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชม อ่ะเอาว่าช่างมันนะเราเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ HP นะ ได้รับสิทธิภาพฮิวแล้วก็ได้รับฮิวนะครับ 15% นะ โอเค โหดจัดโทโมเอะกูแม่งเดอะแบกแน่นอนบอกเลยถึงพลังจะน้อยแต่กูตบร้องหมดอะจริงๆ อยากอัพดาวให้มึงเลยว่ะลูกรัก ปลุกพลังก็ได้นะไว้รอบหน้าเดี๋ยวหามาปลุกพลังโทโมเอะเท่าที่ทำได้แล้วกันนะเอาให้แม่งสุดเลยโทโมเอะ รอบหน้าถ้ามันกลับมาผมอาจจะเติมซื้อให้มันได้แบบตันๆอ่ะ ผมจะเอามันแน่โทโมเอะจริงๆ แต่ให้ซื้อตรงนี้ไม่เอานะแม่งแพงอ่ะ 3,000 บาทอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย แม่งแพงเกินอ่ะถึงจะอยากได้ก็เหอะมันเป็นลูกรักอ่ะ แต่หล่อนขายแพงเกินไปนะเอาไว้สุ่มเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการแล้วกันนะโอเคก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับไม่มีอะไรให้ทำแล้ววันนี้เดี๋ยวเล่นต่อไปเดี๋ยวจะยิ่งเสียโทเค็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็โอเคครับบ๊ายบายครับเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับบ๊ายบาย